สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์คนรักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเบิ่ง ลูกนก ชุดเดิมนะครับ มันใหญ่ส่ำใดแล้ว ตัวนี้เป็น ตัวที่เอามาป้อนเองนะครับ ได้มาใหม่อีกตัวหนึ่งครับ จับได้อยู่คอกไก่ ส่วนตัวมันได้ติดพะเนียดก็ ยังอยู่ครับ ตัวนี้ใหญ่แล้ว ผมตัดปลายปีกออกสุดตัวนะครับ ย่านตอนจับออกมามันได้บินหนีครับ ตัวนี้นะครับได้มาใหม่ อยากเปรียวๆก็โมนะครับ ผมตัดขนในปลายปีกออกนะครับ นี่ตัวนี้ที่ป้อนมาครับ เชื่องดีคู่นี้ ไม่ได้เลี้ยงเป็นสี่ตัวครับ ไปใส่กับพ่อตะลูกนกเขา <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงลูกนกกำลังใหญ่ครับ อยู่ตามโคกตามดอนหลายคักครับอาจารย์ คันสิหามาอีกก็คงสิเลี้ยงบ่ไหวแล้ว ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ เอ่อ อาทิตย์หน้าก็คงสิเริ่มไปต่อนกแล้วล่ะครับ เอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสำหรับลูกนก เดี๋ยวอีก เอ่อ ขนมันงามๆก่อนครับ ขนลูกนกบ่ค่อยงามครับ ผมจับมันป้อนอาหารครับ ไล่สนับปีก เลยยับเลยหยังแหน่ครับ ขนยับ ครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิถ่ายนกต่อให้เบิ่งครับ ว่ามันเป็นลายจั่งใด มีตัวใดแหน่ครับ ครับ สวัสดีครับ